1เหรียญทอง1เหรียญเงินแล้วก็2เหรียญทองแดงนะครับ พี่เบมไปแล้ว ไปแล้ว ลู่1กับลู่5ที่1ลูกเก่งมากกรรเชียง25 เมตร แต่ละคนได้เหรียญทั้งนั้นเลยครับ
Bm and Porsche
มาแล้วก็ลำบากนะครับ
สวัสดีครับวันนี้เราให้พี่เบม
รบกวนท่านนิดนึงนะครับผู้ปกครองแล้วก็ผู้ฝึกสอน
มาแข่งว่ายน้ำนะครับงานวันแม่นะ
ขอบคุณอย่างสูงครับ
อันนี้แข่งในนามโรงเรียนนะครับ
รักษา ระยะห่างแล้วก็เฉลี่ยกันขึ้นบน
อันนี้พี่เบมกำลังรอ
ชั้นสองนะครับ
คิว
หนึ่งช่วงแขนเลยนะฮะ
ที่จะว่ายน้ำต่อไปนะ
หนึ่งช่วงแขนเลยโดยประมาณนะครับรบกวนท่านนิดนึงนะครับ
ฟรีสไตล์ 50เมตรนะครับ นี่พี่เบมหมวกเขียวหมวกเขียว
รบกวนทุกท่านเลยนะครับป้องกันไว้เป็นสิ่งที่ดีนะครับภาพออกมาก็
พี่เบม
ต่อไปเป็นการแข่งขันรายการที่
จะได้
เดินเตรียมตัวไปแล้วนะครับกระเถิบไปเรื่อยๆนะคิวต่อไปเรื่อยๆนะครับ นี่เป็นการฟรีสไตล์50 เมตรหมดเลยนะ
ต่อไปเป็นการแข่งขันรายการที่3
สูสีมากครับ นี่พี่เบมเตรียมขึ้นแล้วนะครับ พี่เบมหมวกเขียวนะ ลูกที่2เอาให้ดีที่สุดก็พอครับ
Turn your mark.
มาแล้ว แล้วแล้ว เบมแล้วเบม เบมแล้ว เบมแล้ว
ต่อไปเป็นการแข่งขันรายการที่3ฟรีสไตล์50 เมตรรุ่น9ฟรีสไตล์ชุดที่ 23 คู่ที่1ปิติจากชนะชน
เบม
Swimming คู่ที่2พีราวิทย์จาก BSPL คู่ที่3 ธนารัตน์จากครู Swimming
โอ้เข้าที่ 4 นะครับพี่เบม เดี๋ยวลูกไม่อะไรลูก
แล้วดีแล้ว
ดีแล้วดีแล้วโอเค
ตัว
พามา
ให้เร็วกว่านี้เท่านั้นเองโอเคไหมไป
เช็ค หาลูกไม่อะไรลูก นิดเดียวนิดเดียวไม่อะไรครับ นี่ต่อไปเดี๋ยวพี่เบมจะว่ายท่าอะไรต่อครับ
ผีเสื้อ
ผีเสื้อ25 เมตรใช่ไหมโอเคนี่เรารอลงทะเบียนอยู่นะครับนี่ อันนี้เป็นนักกีฬาที่เตรียมลงชุดต่อไปนะ ของพี่เบมก็รออีกชุดหนึ่งนะครับผีเสื้อ25 เมตร นี่บรรยากาศ นี่ก็จะมีขายของนะครับ นี่ โน่นด้านโน้นเป็นถ้วยรางวัล ถ้วยรางวัลเยอะมากนี่แข่งทั้งหมดรวมทั้งหมดประมาณ 400-500 คนเลยนะ แต่ละชุดนี้เยอะมากครับเป็นงานวันแม่นะของเด็กๆ นี่พี่เบมรอชุดต่อไปแล้วนะครับ ครั้งนี้พี่เบมลู่ที่1นะครับนี่ หมวกเขียวหมวกเขียวหมวกเด่นเลย โรงเรียนเลิศล่านะครับ ไปพี่เบมไปแล้ว นี่พี่เบมจะว่ายแล้วนะครับ
หนูมาอยู่ตรงกลางลูกสาว
ผีเสื้อ25 เมตรนะลู่ที่ 1 หมวกสีเขียว
ส่งนักกีฬาไปอยู่ตรงกลางแล้วบอกเด็กลุกขึ้นทั้งชุด แล้วก็ซ้ายหันไปอย่างนี้นะครับเด็กจะได้ยินมันจะได้ไม่หลงกลุ่ม เพลงเตรียมออก
ไปแล้ว แล้วพี่เบม เบมแล้ว เบมแล้ว
ต่อไปเป็นการแข่งขันรายการที่ 5
เบ ม
ที่ 22 ผีเสื้อ
แล้วแล้ว
25 เมตร รุ่น 9 ปีชาย รุ่นที่ 1 กวิน จากอยู่เย็นวิทยา รุ่นที่ 2ธีรวิทย์จาก PSPL
แล้ว โอ้พี่เบมเข้าที่4 อีกแล้วนะครับ
รุ่นที่ 3 กันชิวพัฒน์จากราชนาวีบางนา รุ่นที่ 4 นิชเนศจากแบล็กเมจิก
28 วินาทีพี่เบม
รุ่นที่ 5 คุณทินจากราชนาวีบางนา
ใส่แว่นลูกใส่แว่น
รุ่นที่ 6รณกรจากทานตะวันใจทาสา
รั้วห้าใส่แว่น
เฮ้ยพี่เบมได้ที่
ได้เหรียญทองแดงครับได้เหรียญ
3 โอ้พี่เบมได้ที่3ครับ28นี่ติดที่พับ พี่เบมได้ที่3ได้แล้วพี่เบม ได้ที่3ลูกทองแดงทองแดง
ได้เหรียญแรกแล้ว
โอ้สุดยอดสุดยอด ไหนขอดูหน่อยครับนี่โอเคไป เดี๋ยวไปพักผ่อนต่อเดี๋ยวรอแข่งอย่างอื่นต่อครับ นี่พี่เบมโชว์หน่อยครับทองแดงก็ยังดีครับตะกี้คนที่น่าจะเข้าที่3ไม่แน่ใจว่าเขาฟาวหรือเปล่าเนาะ พี่เบมเลยได้นะครับมาแต่พี่เบมถูกกติกานะ นี่เป็นกลุ่มของโรงเรียนเลิศล่านะครับ นี่บรรยากาศตรงนี้ นี่น้อง Porsche ก็มากับอามาด้วยนะแล้วก็น้องเบลลี่สลบไปแล้ว ดูน้อง Porsche เล่นอูโน่กับอามาอยู่ ไปเดี๋ยวไปพักผ่อนก่อนครับพี่เบมเดี๋ยวต่อไปเราต้องแข่งกรรเชียง25 เมตรนะครับโอเค อันนี้เป็นถ้วยรางวัลนะครับในการแข่งขันประเภทต่างๆนะ โอ้ถ้วยเยอะมาก ผู้แข่งขันเยอะครับ นี่ตอนนี้พี่เบมจะแข่งรายการต่อไปแล้วนะครับเป็นกรรเชียง25 เมตรนะพี่เบมน่าจะลงทะเบียนอยู่นะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เบมเตรียมขึ้นแล้วครับกรรเชียง25 เมตรนี่ครั้งนี้พี่เบมเปลี่ยนหมวกเป็นสีขาวนะ ไปเลยครับ มาต่อไปตาพี่เบมแล้วนะครับ ลู่ที่4หมวกขาว กรรเชียง25 เมตรนะครับ ตอนนี้รอเตรียมตัวก่อนนะครับ เชือกมีปัญหาอยู่นะเชือกหล่นนะครับ พี่เบมเตรียมตัวแล้ว ลงน้ำแล้วครับ อันนี้มี3คนนะ
Take your mark.
ไปแล้ว เบมแล้ว
ต่อไปเป็นการแข่งขันรายการที่ 7 กรรเชียง 25 เมตรรุ่น
เบมแล้ว
9 ปีชายชุดที่
เบมแล้วแล้ว
20 รุ่นที่ 2 พพัฒน์จาก CS ชา
แล้วมาอยู่
รุ่นที่ 3 สิทธา MS Swimming รุ่นที่
แล้วแล้ว
4 วรวุฒิราชนาวีสกท
เบมแล้ว
รุ่นที่ 5 เปาว่ายน้ำเมืองพัทยา
ใช่แล้ว เบมที่1ครับดูเวลาก่อน 26.48 นะพี่เบมที่1
ต่อไปนะครับจะเป็นการแข่งขันรายการที่ 7ชุดที่ 21
พี่เบมครับรับเหรียญแล้ว ที่ 1ลูกเก่งมากกรรเชียง25 เมตร
เห็นไหมแล้วเปลี่ยนสียัง
เปลี่ยนสีแล้วสีทองแล้ว เก่งมากลูก มาต่อไปเราจะมาลงทะเบียนฟรีสไตล์25 เมตรใช่ไหมครับอันนี้ไม่มีกลับตัวนะพี่เบมต้องใส่ให้เต็มที่เลยนะ เอาเหรียญกลับมาให้ได้นะครับตะกี้เราได้เหรียญ ทองกับเหรียญทองแดงมาแล้วนะครับ ดูว่าคราวนี้เราจะได้หรือเปล่านะโอเคไปเดี๋ยวเราไปลงทะเบียนกันครับฟรีสไตล์25 เมตร นี่อันนี้พี่เบมรอเตรียมขึ้นที่สระว่ายน้ำนะครับ ฟรีสไตล์25 เมตรนี่พี่เบมอยู่ ลู่ที่5นะเก้าอี้ตัวที่5นะครับ นี่เป็นน้องๆที่มาแข่งด้วยกันนะครับ มาจากหลายสถานที่เลยทั้งกทมและปริมณฑลนะ มาแข่งงานวันแม่กันนะครับสนุกสนุกนะ มาต่อไปตาพี่เบมแล้วนะครับ นี่นะลู่ที่5ฟรีสไตล์25 เมตรนะครับ เตรียมตัวแล้ว
Take your mark.
มาแล้ว
ต่อไปเป็นการแข่งขันรายการที่ 9 ฟรีสไตล์ 25 เมตรรุ่น
เบมมาแล้วเบม
9 ปีชายชุดที่ 22 รุ่นที่ 1 เรียนนะครับ
แล้วแล้ว
เฟอร์เซลูกที่ 2 วรวุฒิราชนาวีสกท
เบมแล้ว
ลูกที่ 3 ปีติธนชน
เบมแล้ว
swimming ลูกที่ 4 ภูมิพรรษาครอบครัวสัมพันธ์ ลูกที่ 5 ธนากรอสัมชัญศรีราชาและลูกที่
โอ้โห พี่เบมเข้าที่ 4 นะครับ
6 พุทธพัฒน์
นี่พี่เบมมารอเตรียมพร้อมนะครับ ท่ากบ25 เมตรนะ นี่พี่เบมได้ลู่ที่3นะครับ อันนี้รอ เตรียมเข้าสระนะครับ ต่อไปตาพี่เบมแล้วนะครับลู่ที่3กางเกงฟ้าหมวกขาวนะ อันนี้ว่ายกัน3คนนะครับกบ25 เมตร เตรียมตัวแล้ว
Take your mark.
มาแล้วพี่เบม
ครับต่อไปจะเป็นการแข่งขันรายการที่ 11 ชุดที่
เอาเลย
ดึงยาวๆ
21 กบ 25 เมตรรุ่น 9 ปีชาย
เร็ว
รุ่นที่ 1 พพัฒน์จาก TS ชารุ่นที่ 2 เป่าจากว่ายน้ำเมืองพัทยา
เร็วเร็วพี่เบม
รุ่นที่ 3 จิระจากอา
ดึงยาวๆ
ศรีราชา รุ่นที่ 4 ศรีราจาก MS Swimming รุ่นที่ 5 พัชรศักดิ์จาก SAT Swim และรุ่นที่ 6 ศิระจากอบจระยอง
ที่สองนะครับพี่เบม ดูได้เท่าไหร่ 29.64 นะครับ
Place your mark.
พี่เบมที่สองว้าวได้เหรียญเงินแล้วครับครบ3สีแล้วใช่ไหมโอเคนี่กบ25 เมตรพี่เบมได้ที่สองนะครับโชว์หน่อยโชว์หน่อย ไปให้หมาม้าดูไป นี่พี่ไปเกมตะกี้กบ25 เมตรนะ นี่โชว์หมาม้าหน่อย
ที่สองแล้วใช่ไหม
ครบ3สีแล้วครับ
ครบสามสีแล้ววันนี้
<laughs> หล่นแล้ว
เอา
นี่เหลือ
อีกทองหนึ่งเลยป่ะ
เอาอีกทองเหลือรายการสุดท้ายนะสีเสื้อ50
ใช่
เมตรอันนี้งานยากเลยครับ ไม่ได้ไม่
ใช่
แต่
เป็นไรครับ
ถ้ามีแบบถ้ามีคนเดียวเราชนะเลย
ถ้ามีคนเดียวไม่ต้องแข่งแล้วครับ เดี๋ยวให้พี่เบมไปพักผ่อนก่อนนะ ดูน้อง Porsche เนี่ยสลบไปแล้วน้องเบลลี่ตะกี้ก็สลบไปแล้วนะตื่นมาแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวให้พี่เบมไปพักผ่อนก่อนเหลือผีเสื้อ50 เมตรอันเนี้ยงานหินเลยแต่ไม่ได้ไม่เป็นไรครับเอาแค่เราเต็มที่ของเราก็พอ นี่พี่เบมรายการสุดท้ายแล้วนะ
นะครับ
ผีเสื้อ 50 เมตรนะครับ
ขณะนี้นะครับ ถึง
เดี๋ยวจะได้กลับบ้านแล้ว
ชุดที่
อันนี้ได้ที่เท่าไหร่ไม่ต้องสนใจเอาแค่เต็มที่พอครับผีเสื้อ 50 เมตร
18 ชุดที่ 13 ถึงชุดที่ 18แล้วนะครับ ชุดที่ 13ถึงชุดที่18นะครับ
รายการสุดท้ายของพี่เบมแล้ววันนี้เหนื่อยไหม
ของอีเวนต์ 23 นะครับ
เหนื่อยใช่ไหมแต่สู้ใช่ไหมครับโอเคสู้ๆ
นักกีฬานะสามารถ ลงทะเบียนนะครับ
วรชัยจากราชนาวีสกทร และลูกที่ 5 อิทธิพันธ์จากเลิศล่ากาญจนาภิเษก
นี่พี่เบมนะครับลูกที่5ผีเสื้อ50 เมตร เอาให้เต็มที่ก็พอครับได้ที่เท่าไหร่ไม่ต้องสนใจ
Place your mark.
ไปแล้ว ไปแล้วพี่เบม
เป็นอีเวนต์ที่ 14
ไปแล้ว เบมไปเลย
อีเวนต์ที่14ชุดที่7ถึง12นะครับ
เร็ว
ชุดที่7ถึง12นักกีฬาสามารถลงทะเบียนที่จุด
เร็วเร็วพี่เบม
ประกาศนะครับ อีเวนต์ที่
มา
7ถึง12
เร็ว
สามารถติดต่อโรงเรียน ที่จุดรายงานตัวได้ในเวลา
เบมเร็ว
ต่อไปเป็นการแข่งขันรายการที่
แล้ว
13 ผีเสื้อ 50 เมตรรุ่น 9 ปีชายชุดที่ 20 รุ่นที่ 1 ธนา
พี่เบมเข้าที่ 3นะครับ
จากเบอร์7รุ่นที่ 2 ศิระ
ดูเวลาหน่อย
จากอสสัมชัญศรีราชา รุ่นที่ 3 ศิระจากอบจระยอง
58.40 เก่งมากลูก สุดยอดแล้วที่3ทองแดงอีกเหรียญแล้วไป ไปไปได้พักผ่อนแล้ว สุดสุดสุดพี่เบมเก่งมากครับ นี่วันนี้พี่เบมแข่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทั้งหมดกี่รายการนะ6รายการ6รายการพี่เบมได้1เหรียญทอง1เหรียญเงินแล้วก็2เหรียญทองแดงนะครับ ว้าวสุดยอดมากพี่เบม ว่ายทั้งหมดครบ4ท่าเลยนะ โอ้เจ๋งมากครับ นี่แต่ว่าไอ้ถ้วยรางวัลน่ะเราน่าจะไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นคะแนนรวมต้องดูที่เวลาด้วยแต่นี้พี่เบมได้มาทั้งหมด4เหรียญสุดยอดแล้วครับ แข่งงานวันแม่ในนามโรงเรียนเลื่อนล่าถนนกาญจนาภิเษกนะครับวันนี้ ไงพี่เบมเก่งไหมครับ Porsche สุดยอดเลยใช่ไหม เบลลี่ พี่เบมเก่งไหม เก่งไหม <laughs> น้องเบลลี่ยังงงอยู่สุดยอดเลยไหมครับหมอไหม
ใช่เก่งมากเลย
อันนี้เป็นการแข่งขันครั้งแรกของพี่เบมเลยนะ ทำได้เท่านี้ถือว่าใช้ได้แล้วครับ นี่อันนี้เป็นกลุ่มโรงเรียนเลิศล่ากาญจนาภิเษกนะ แต่ละคนได้เหรียญทั้งนั้นเลยครับนี่ สุดยอดเลยครับวันนี้
ประกาศนะครับประกาศ
ได้กันหลายคนเลยนี่ พี่โชกุนด้วยนะ
นะครับ